สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นตัวที่นอนสปริงรับประกัน สิบ ปี จากโรงงาน GreenLatex นะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Nature Latex รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Gulfoss นะคะ จะเป็นรุ่นราคาประหยัดสุดพิเศษจากโรงงานนี้ โรงงานนี้ผ่านมาตรฐานสากล และการได้รับได้รับการรับรองจาก Thailand Trust นะคะ เป็นเครื่องหมายที่มีการรับรองว่าโรงงานนี้ผ่านมาตรฐานจากประเทศไทยนะคะ มีไม่กี่โรงงานที่ผ่าน ที่นอนรุ่นนี้เนี่ย เป็นที่นอนบอนเนลสปริงนะคะ จะแจ้งชัดเจนเลยว่ามีชั้นวัสดุอะไรมั่ง รับประกัน สิบ ปีค่ะ เดี๋ยวจะพูดให้ดูเลยว่ามันดียังไง ดูดีไซน์ซะก่อน อ่ะ มาดูดีไซน์นะคะ มีการเย็บโค้งมนทันสมัยนะคะ หลายคนเนี่ยชอบนั่งตรงนี้ รับรองได้ว่ารุ่นเนี้ย ตรงเนี้ยไม่หัก น้ำหนักเยอะๆนั่งไปก็ยังไม่หักนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ดีไซน์ขอบ มาดูรีวิวกันค่ะ